สวัสดีนักศึกษาที่น่ารักทุกคน คลิปนี้ยังคงเป็นการเฉลยแบบฝึกหัดเสริมประสบการณ์ เรื่องศักย์ไฟฟ้า โจทย์บอกว่าสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอขนาด สามร้อยยี่สิบห้า โวลต์ต่อเมตร มีทิศชี้ลงในแนวแกน y โจทย์ให้เราหาความต่างศักย์ระหว่างจุด B และก็จุด A อันดับแรกเลยสิ่งที่พวกเราจะต้องทราบนั่นก็คือ ถ้าเรามองดูตามลูกศรซึ่งแสดงทิศทางของสนามไฟฟ้า บริเวณที่อยู่ด้านบนจะมีศักย์ไฟฟ้าสูงกว่าบริเวณที่อยู่ด้านล่าง ดังนั้นในข้อนี้โจทย์ให้เราหาความต่างศักย์ระหว่างจุด B กับจุด A สามารถเขียนได้เป็นเดลต้า V แล้วก็ห้อย บี เอ ซึ่งมีค่าเท่ากับ วี บี ลบกับ วี เอ ก่อนที่เราจะไปหาคำตอบ เราสามารถที่จะเดาคำตอบได้ว่าความต่างศักย์ระหว่างจุด B กับจุด A นั้น ค่าที่ได้ของคำตอบ ควรจะมีค่าเป็นบวก เป็นลบ หรือเป็นศูนย์ จากตรงนี้เราสามารถเดาได้ว่ามีค่าเป็นบวก ทำไมจึงเป็นบวก เพราะว่าความต่างศักย์ที่จุด B นั้นมีค่ามากกว่าความต่างศักย์ที่จุด A เราจะใช้การคำนวณหาค่า วี บี ลบ วี เอ จากสูตรนี้ครับ ลบ อินทิเกรต E dot กับ ds ตอนนี้เขียนอยู่ในรูปของเวกเตอร์ dot กัน จากรูปเราก็จะเห็นว่า E มีทิศพุ่งลง ทีนี้ ds ของเราก็คือทิศทางจาก A ไปยัง B จากรูปนี้เราก็จะเห็นว่าจากเส้นทางจาก A ไป B นั้นมันมีอยู่ด้วยกันสองช่วงก็คือช่วงแรกจาก A มาถึงจุดนี้ซึ่งไม่มีชื่อ ผมตั้งชื่อให้เป็นจุด C แล้วกัน โดยที่พิกัดของจุด C นั้นอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดสอง และก็ ศูนย์จุดห้า ถ้าเรามองดูดีๆ ช่วงแรกครับ เส้นทางที่หนึ่ง อันนี้ผมให้เป็นช่วงที่สอง เส้นทางที่สอง สองเส้นทางนี้ ds แตกต่างกัน โดยที่ช่วงที่หนึ่ง ds กับ E อยู่ในทิศตรงข้ามกัน ส่วนช่วงที่สอง ds กับ E ตั้งฉากกัน ดังนั้นผมก็จะหาความต่างศักย์ออกเป็นสองช่วง ช่วงแรกก็คือลบ อินทิเกรต E dot กับ ds บวกกับช่วงที่สอง ก็จะเป็นลบ อินทิเกรต E dot กับ ds เรามาดูช่วงแรกกันก่อน ช่วงแรกเนี่ย E กับ ds ตรงข้ามกัน นั่นหมายความว่า ผมก็จะได้ออกมาเป็น E ds cos หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ซึ่ง cos หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาให้ค่าออกมาเป็นลบหนึ่ง ลบเจอลบก็เลยกลายเป็นบวก E E เป็นค่าคงที่ผมดึงออกไป ก็เหลือเพียงแค่ อินทิเกรต ds ของช่วงที่หนึ่ง อันนี้คือ delta v ในช่วงแรกนะครับ ทีนี้ delta v ในช่วงที่สอง ผมก็บวกกับลบ อินทิเกรต E กับ ds ทำมุมต่อกันก็คือ cos เก้าสิบ องศา เผอิญว่า cos เก้าสิบ องศาเนี่ยให้ค่าออกมาเป็นศูนย์ ดังนั้นด้านหลังก็เลยบวกศูนย์ไป อ่า ตัดทิ้งไปได้เลย ส่วนนี้ไม่ต้องนำมาพิจารณาอีกต่อไป จึงเหลือเฉพาะเส้นทางที่หนึ่ง พอมาถึงเส้นทางที่หนึ่งตรงนี้ อินทิเกรต ds ตรงนี้พวกเราน่าจะพอทราบแล้วว่ามันก็คือการรวมระยะทางทั้งหมดจากในรูป ผมเขียนเป็น e ไว้ก่อน แล้วก็คูณกับระยะทางในแนวแกน y จาก A มา C ผมก็จะเอา ศูนย์จุดห้า ตั้ง ลบกับลบ ศูนย์จุดสาม ได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดแปด เมตร พอดี ดังนั้นการหาคำตอบในข้อนี้ ผมก็เอา e ที่โจทย์กำหนดให้มา ซึ่งนั่นก็คือ สามร้อยยี่สิบห้า โวลต์ต่อเมตร คูณกับ ศูนย์จุดแปด เมตร ก็จะได้ความต่างศักย์ออกมา ซึ่งมีค่าเป็นบวกเท่ากับ สองร้อยหกสิบ โวลต์นั่นเอง นี่คือความต่างศักย์ระหว่างจุด A กับจุด B จากการที่เราทำโจทย์ในข้อนี้เราจะสังเกตเห็นว่า เส้นทางที่สองเนี่ยไม่มีความต่างศักย์เกิดขึ้นเลย เมื่อเราดูดีๆ เราจะเห็นว่าเส้นประในเส้นทางที่สองตัวนี้ครับ มันจะตั้งฉากกับสนามไฟฟ้า แสดงให้เห็นว่าเส้นประใดๆก็ตามที่เราลากขึ้น แล้วมันตั้งฉากกับทิศทางของสนาม <laughs> แล้วมันตั้งฉากกับทิศทางของสนามไฟฟ้า มันก็จะทำให้มีค่าความต่างศักย์ไม่แตกต่างกัน หรือความต่างศักย์เท่ากันนั่นเอง เราเรียกเส้นประที่เราลากขึ้น แล้วมันตั้งฉากกับทิศทางของสนามไฟฟ้าว่าเส้นสมศักย์ ก็คือเส้นที่มีศักย์ไฟฟ้าเท่ากันนั่นเอง
Wow!